สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะพี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของการทำการแสดงเมื่อคืนนี้นะคะพี่น้องได้ไปทำการแสดงอยู่ที่ เอ่อห้าง ห้างเยศนะคะพี่น้อง เอ่อสมุทรปราการนะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้รับการต้อนรับอย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะคะให้บอกว่านับตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ อีหลาน้อย check sound นะคะพี่น้องนับตั้งแต่เวลายังบ่ทันได้สองทุ่มเลยพี่น้องพ่อแม่แม่ FC เข้าไปเต็มสังกะสีแล้วพี่น้อง นั่นหมายความว่าได้ขยายสังกะสีตั้งแต่สองทุ่มนะคะถือว่าเป็นปรากฏการณ์พิเศษ นะคะสำหรับคนสมุทรปราการนะคะบอกว่าแน่นเอียดพี่น้อง ขยายสังกะสีแทบสิบ่ทันนะคะพี่น้องโอ้ยสุดๆอีหลีนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้อีหลาน้อยได้ทำการแสดงแบบสุดเพียงนะคะพี่น้องเออได้ใส่เข้ามาสุดๆไปเลยนะคะ ให้บอกว่าพ่อพ่อแม่แม่มาเมื่อคืนบ่มีผิดหวังเพราะหยังได้ฟังเพลงเพิ่มเติมอีกสองเพลงเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเป็นเพลงที่อีหลาน้อยได้ตัดเพลงที่มีปัญหาออกไปนะคะก็คือเพลงเอิ้นอ้ายเอาออกไปนะคะเอาเพลงรัตนาพรวอนแฟนเข้ามาแทนโอ้ยบอกเลยว่า พ่อพ่อแม่แม่ FC บอกว่านุกนานกันอย่างสุดๆไปเลยนะคะ แต่มาถึงบางมาถึงช่วงที่เอ่อเดึกมาจักหน่อยนะคะพี่น้องเอ่อช่วงเพลงเพลงประมาณว่าเป็นเพลงของอีหลาเองนะคะก็คือหอบฝันมาหลังฮ้าน ซึ่งเป็นเพลงที่เพิ่นเปิดให้ทะเลดาวนะคะได้จัดทะเลดาวก็เพราะเพลงนี้ แต่ว่าห่าลางคนก็บอกว่า กำลังม่วนอยู่ดีๆน้ำตามาซะงั้นนะคะพี่น้องก็ประมาณนั้นนะคะพี่น้องหอบฝันมาหลังฮ้านมันเป็นเพลงของอีหลาน้อยเองมันเป็นเพลงที่อีหลาน้อยเป็นชีวิตจริงของอีหลาน้อยเองนะคะพี่น้องถือว่าเป็นเพลงที่ เอ่อได้สร้างชื่อเสียงให้กับอีหลาน้อยนะคะพี่น้องได้เกิดทะเลดาวนะคะเพิ่นจัดทะเลดาวเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยสุดแสนอลังการดีใจยินดีนำพ่อโจนะคะบอสโจเราก็ภูมิใจหลายในตัวลูกสาวภูมิใจหลายในทุกสิ่งแนวที่เกิดขึ้นนะคะแน่นอนที่สุดว่าหลายผู้หลายคนนั้น ไปก็เพื่อว่าสิได้เห็นอีหลาน้อยหนึ่งเป็นหลัก สองนะคะพี่น้องบาดนี้เวทีของพ่อโจนี่บอกเลยว่าบ่ธรรมดานะคะพี่น้องไผไผก็อยากไปเบิ่งนะคะ บอกเลยว่าแตกต่างจากวงอื่นโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งแนวบอกว่าห้าวหันเอาวสวรรค์ ต้องบอกว่าห้าวหันเลยล่ะนะคะพี่น้อง เต็มที่นะคะพี่น้องในช่วงอีหลาน้อยออกมาบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าวของการเต้นบนจอกับพ่อแห้งแล้วนะคะพี่น้องเออจัดหนักจัดเต็มนะคะช่วงนี้ก็คือ เจ้าหมูเด้งกำลังดังเนาะพี่น้องเนาะฮิปโปแคระได้ไหมคะเออออกมาเต้นหน้าจอเต็มพี่น้องเอ้ยนะคะบอกเลยว่านุกนานกันไปนะคะแอวบ่มีก็เฮ็ดกระดุกกระดิกได้โอ้ยสุดๆอีหลีเนาะพี่น้องเนาะซุมื้อนี้บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวของโลกอันทันสมัยอีหลีนะคะถ้าบอกว่าโลกสมัยก่อนนะคะพี่น้องบอกว่ายุคเก้าสิบมันบ่มีดอกจังซี่ล่ะนะคะนับตั้งแต่เวทีหมอลำเวทีหมอลำสมัยก่อนเนี่ยนั่งบอกว่าทางวัดนะคะพี่น้องทางพ่อพ่อทางพ่อแม่เอ่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นสิเฮ็ดเวทีไว้ท่าหมอลำด้วยซ้ำนั่นคือสมัยตะกี้เวทีก็เป็นเวทีไม้นะคะพี่น้องห้างๆนะคะพี่น้องหาลางเทื่อก็รู้ก็ปองหัวโอ้ยบ่อยากพักนะคะพี่น้องเออหาลางหมองเพิ่นก็เอาโดยส่วนใหญ่จะเอาไม้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดเป็นไม้มาแปะกันน่ะนะก็สิมีร่องเด้มีหูนะพี่น้องเออสมัยเป็นเด็กน้อยยังไปจอบซองมึงกระโปรงกันเออหมอร้องหมอลำอยู่พี่น้องเอ้ยยังว่าเออสมัยตะกี้เวทีเป็นจังซั่นอีหลีนะคะก็ได้รับการพัฒนามาบาดนี้ก็มาใส่เหล็กใส่หยังสตัวแม่นบ่ซั่นน่ะจนว่ามาถึงซุมื้อนี้เวทีแต่ละวงนะคะพี่น้องขนาดใหญ่เต็มที่ฉากเชิกโอ้สารพัดนะคะไฟแสงสีจัดหนักจัดเต็มนะคะนั่นคือมาถึงยุคเอ่อขยับขึ้นมานะคะพี่น้องจะค่อยๆปรับเปลี่ยนกันนะคะซึ่งพอหัวหน้าวงนะคะโดยส่วนใหญ่เพิ่นก็ว่าสิค่อยปรับเปลี่ยนนะคะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่บัดนี้พอแต่ว่าบอสโจเรามาพัฒนาในครั้งนี้บอกเลยว่ามันเกินขนาดนับนะคะพี่น้องต้องบอกว่ามันแตกต่างแบบชนิดที่ว่าหลุดไปคนละอย่างเลยพี่น้องเอาว่าบอสโจย่างไปฮอดล่วงหน้าไปอีกเป็นเจ็ดปีสิบปีเลยพี่น้องนะคะพี่น้องอันนี้คือในส่วนที่เวทีหมอลำทุกๆเวทีนะคะเพิ่นบ่ทันได้พัฒนาไปถึงตรงนั้นนะคะเอออย่างน้อยๆก็เอาเมื่อกี้น่ะเปิดหมอลำเปิดวงสองนะคะก็มีจอ แอล อี ดี อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ฮอดเครื่องของวงหนึ่งเด้บัดนี้ให้บอกว่าวงหนึ่งหั่นก็บอกว่าขึ้นมาเป็นสองเท่าตัวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเก่าอ่าเวทีเก่านะคะเวทีเก่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นใส่เพิ่มเติมเข้ามาสองเท่าสามเท่าอยู่นะคะก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มพอสมควรสำหรับวงสองนะคะ แต่พอมาเป็นวงหนึ่งเท่านั้นละบาดนี้พี่น้อง สุดแสนจะอลังการมีแต่ผู้อยากไปเห็นนะคะพี่น้อง เออ ถ้าได้ไปเห็นแล้วโดยส่วนใหญ่ก็สิบอกมาว่าเป็นเสียงเดียวว่าสุดยอดนะคะ พร้อมกันนี้เมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าหลายผู้หลายคนไปร่วมตัวกันอยู่หันนะคะ พี่น้อง ให้บอกว่าละแวกใกล้เคียงนะคะ บอกว่าเต็มอาญะอีหลีพี่น้องต้องใส่คำว่าอาญะนะคะ บอกว่า เอ่อเอาบ่อยู่นะคะ พี่น้องจนได้ขยายสังกะสีตั้งแต่สองทุ่มนะคะให้ว่าเข้าไปแล้วบ่มีได้นั่งพี่น้องยืนอย่างเดียวว่าซั่นว่ามันแน่นแฮงนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะแล้วอีหลาน้อยก็ได้ฮ้องเพลงที่สุดแสนจะประทับใจหลายคนพ่อแม่แม่ FC สุข มีความสุขแห้งปลื้มใจแห้งได้ฟังหอบฝันมาหลังฮ้านเป็นที่แรกที่เดียวนะคะ พี่น้องบอกเลยว่าสุดๆนะคะ ตามมาด้วยรัตนพรว่อนแฟนโอ้ยบอกว่าสุดยอดอีหลีนะคะต้องบอกว่ารัตนพรว่อนแฟนก่อนนะคะพี่น้องหอบฝันมาหลังฮ้านที่หลังเออเอาตามนั่นนะคะ พี่น้องสุดๆอีหลีพร้อมกันนี้อีหลาน้อยก็อยู่จนฮอดเตยล่าพุ่นเด้พี่น้องนะคะ เตยล่าเพิ่นบอกว่าประมาณตีสามบ่เมื่อคืนนี่ฮอดบ่ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง อีหลาน้อยก็เฮ็ดแนวที่บอกว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดนะคะ พี่น้องใส่แว่นตาเตยล่าเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องเออใส่แว่นตาดำนะคะพี่น้องเออบ่งบอกถึงแสงสีเสียงมันอลังการขนาดใดนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเอาแว่นตาไปใส่หอมนะคะ พี่น้องสุดๆอีหลีนะคะ เอาตามนั้นนะคะ พี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อนะคะพร้อมกันนี้ก็หากว่าท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยฝากช่องให้กับเอฟเพนขอบคุณหลายๆนะคะ ในความกรุณาของเพิ่นนะคะ ขอบคุณพ่อแม่แม่ FC สู่ผู้สู่คนนะคะเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ